จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างหลากหลาย และถือเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้ ปัจจุบันมีพื้นที่ทางการเกษตรทั้งหมด 2,923,261 ไร่ และมีครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด 135,124 ครัวเรือน โดยพื้นที่ทางการเกษตรที่กล่าวมานี้ อยู่ในความดูแลของสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีรายได้ที่มั่นคง ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา มีบุคลากรอย่างเพียงพอและทั่วถึงในทุกพื้นที่ โดยมีอัตรากำลังทั้งสิ้น 181 คน ที่พร้อมจะช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นศูนย์ให้บริการด้านการเกษตรครบทั้ง 16 อำเภอ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ได้เข้าร่วมส่งเสริมเกษตรกรในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรมาโดยตลอด เพื่อให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ผ่านการส่งเสริมและสนับสนุนดังนี้ การขยายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การส่งเสริมการเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำการผลิต การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนา Young Smart Farmer และ Smart Farmer ให้เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ การสร้างความเข้มแข็งขององค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และภาคการเกษตร การขยายผลการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านพืชที่ประสบปัญหา อีกทั้งยังดูแลและส่งเสริมพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสงขลา ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ข้าว ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มังคุด เงาะ และลองกอง รวมถึงไม้ผลอัตลักษณ์ได้แก่ มะม่วงเบา ละมุด ส้มจุก และส้มโอ นอกจากนี้เกษตรกรจังหวัดสงขลา ยังรวมกลุ่มเกษตรกรเป็นสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน อาสาสมัครเกษตรกร กลุ่มแปลงใหญ่ เป็นต้น โดยกลุ่มเกษตรกรดังกล่าว ได้รวมตัวกันเพื่อพัฒนาผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น การทำผลิตภัณฑ์จากตาลโตนด การทำเครื่องแกงจากพืชสมุนไพรในชุมชน การปลูกผักอินทรีย์และผักปลอดภัยบนแคร่ ทั้งยังมีศักยภาพในการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้ครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การแปรรูป และการตลาด เช่น แปลงใหญ่ข้าววิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ตำบลบ้านขาว และวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งนอกจากผลิตภัณฑ์เกษตรเหล่านี้แล้ว ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่สำคัญอาทิเช่น วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเชิงเกษตรตำบลบาโหย วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกาะยอ จากการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาที่ผ่านมา สามารถส่งเสริมให้เกษตรกรจังหวัดสงขลามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดการรวมกลุ่มเพื่อสร้างรายได้ และสร้างผลิตภัณฑ์หรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมากมาย รวมถึงการเข้าถึงพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรได้โดยตรง ทำให้เจ้าหน้าที่ภายใต้การควบคุมของสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา เข้ามาอยู่ในใจของเกษตรกรได้อย่างทั่วถึง